ตัวที่ยี่สิบเอ็ดแล้วคอกตัวเอพี่น้องครับซื้ออีกแล้วพี่น้องครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เป็นเสาร์วันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องพบปะกันตลาดนัดโคกระบือหนองแกชมพูบุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ฝากประชาสัมพันธ์นะตอนนี้มีงานมาไลฟ์สดไลฟ์สดใน Facebook Facebook Fanpage เดินดูงามพี่น้อง Facebook Fanpage เดินดูงามนะเขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะมาชมบรรยากาศสดๆกันทางไลฟ์สดใน Facebook ครับ แจ้งวันหยุดใหม่นะครับแอนหยุดจันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับ คอกตา ที เอ ยี่สิบเอ็ด ตัวที่ยี่สิบเอ็ดแล้วเนาะสื่อแล้ว สื่อกันหลายนะ หมื่น นะ เวลามีคนให้หมดหมื่นเจ็ด ครับ ควายราคาหลักหมื่นเนี่ยควายหลักหมื่น มีคนมาให้หมื่นเจ็ดเลยนะครับ วันนี้ขาย มื้อนี้เวียดนามประมาณเกือบสามสิบคนอยู่นะครับ ในห่างเวียดนามเกือบสามสิบแต่ว่าควายบ่หลายปานใดพี่น้องครับ ควายบ่หนาแน่นครับ อาจจะ ติดบั้งไฟอยู่ติดเทิงฝนตกเนี่ยนะครับ ค่าไถไห้ไถหน้าอยู่นะครับ ค่าวานเข่าอยู่นะพี่น้อง ครับ ท่านี่นะครับวันนี้บรรยากาศหนาแน่นเนี่ย บรรยากาศหนาแน่นพี่น้องเนี่ย ได้กันบ่ มันกำลังให้ราคากันอยู่ อ่ะเพิ่น ในห่างให้สิบหมื่นสองสามอย่างครับ ในห่างให้หมื่นสอง พอแตะเพิ่นว่าจะได้หมื่นสี่ สาวหน่อย ครับ เดี๋ยวมินห่างเวียดนามซื้ออีกแล้วพี่น้อง ห่างเวียดนามซื้ออีกแล้ว แต่ตัวจักบาท เพิ่นสิบอกกันเนาะ ครับ ถาม คอกบีน้องในห่างคอกบีตัวที่หก คอกบีน้องน้ำห่างเวียดนามครับ ครับคอกตัวบี จ่ายเงินดำดำโอ้ สองหมื่นหกเปอร์เซ็นต์มา ครับ เป็นให้หมื่นหก ไม่ให้เอา สองหมื่นหกสองตัว อ๋อนะ ตัวละหมื่นสาม ครับควายเนื้อควายเนื้อเป็นหนึ่งครับราคานะครับ ตัวละหมื่นสามสองหมื่นหกคู่นี่พี่น้อง ครับ สองหมื่นหกคู่นี่สูงร้อยยี่สิบห้าบวกนะครับ ร้อยยี่ร้อยยี่สิบเจ็ดที่ดอกนะแต่ร้อยสามนะครับร้อยยี่สิบเจ็ดแต่ร้อยสามนะครับ แต่ว่าเป็นผู้เป็นผู้ขาดน้ำเลี้ยงนะครับสักน้อยนะครับ ครับ สองหมื่นหกสัน ครับ ในห่างเวียดนามกำลังต่ออยู่กันนะครับ หลอดสองหมื่น ครับ เวียดนามมาให้ หมื่นกว่า ครับ อืม ครับตัวนึงอ้วนตัวนึงจะนึงว่าไอ้ควาย ควายสาวอ้วนๆครับ ควายสาวอ้วนๆเนาะ นี่ เวียดนามให้หมื่นแปดตัวนี้นะครับ สาวสูงร้อยสามสิบนะครับ ค่ายเต็มเต็มพี่น้อง เวียดนามให้เป็นควายเนื้อหมื่นแปด ครับ เวียดนามให้ราคาหมื่นแปด เอ็ก เอส ยี่สิบห้านะครับ ในห่างซิว ในห่างเวียดนามซื้อตัวที่ยี่สิบห้าแล้วนะครับ เอ่อ เอ่อ คุณเลอสันนะครับ ผูน้อย ผูน้อยรอดหมื่นกับมีนะครับผูน้อย เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะ เบิ่งกันนะเดี๋ยวนะผูน้อย เอา ควายเนื้อควายเนื้อ
เอาไปไปกินหญ้าไหม
<laughs>
นี่กล้วยเพิ่น
คู่คู่นี้หลายไปไหนนะครับคู่นี้ ค่าจะค่าจักบาทนะครับคู่นี้
ห้าพันห้าสองหมื่น
สองหมื่นห้า ตกตัวละหมื่นหมื่นสอง หมื่นสาม ครับผูน้อยนะครับ ครับ ผูน้อยหมื่นกว่าบาทนั่นครับต่อเบิ้งนะครับ ครับ สูงประมาณร้อยซาว ควายเนื้อควายเนื้อเป็นไงครับร้อยซาว
มาแต่ไสด้วยนี่
<laughs> คู่คู่นี้จังหวัดนะครับคู่นี้
ตัวนี้ สองหมื่นสี่ครับ
เศร้าซีนะครับอยากเศร้าซีสนนะครับ คู่เนี่ยสองตัว อ่ะ ตัวละหมื่นสองตัวละหมื่นสองนะซ้ำกันพี่น้องสูงประมาณร้อยยี่สิบบวกนะครับ สูงร้อยยี่สิบบวกเศร้าสี่สัน
ต่อรองแน่ๆอยู่ครับ
ต่อได้ลดได้คือเก่า สนใจติดต่อได้เบอร์ใดหนึ่ง
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์ศูนย์สอง
ศูนย์ศูนย์สอง
ห้าเจ็ดสองสอง
ห้าเจ็ดสองสองนั่นนะสนใจโทรมาสอบถามควายเนื้อพี่น้องปูน้อยนะสายขุน สายเนื้อพี่น้องนะ ครับสายเนื้อพี่น้องนะสนใจโทรมาสอบถามกัน ทางนี้เวียดนามกำลังนั่งเจรจากันอยู่ คุณนะ อันไอหมูหมูหันฟาร์ม ไอหมูหันบนหัวตะมาเลย หมูหัน อ่ะเพิ่นเพิ่นอยู่ก็เป็นอันนั่นก็เพิ่น ทีมงาน ทีมงานนะ เพิ่นอยู่ โอ้ย ขอกซิ่ว เวียดนาม ได้กันหลายไปไหนนะ ใช่แล้วนั่น สองตัว ได้กันหลายไปไหนครับสองตัว
ขายสองหมื่นกว่า
สองหมื่นกว่าครับคู่นี่พี่น้องครับราคาประมาณนี้ครับ ครับตัวหนึ่งหน่อยตัวหนึ่งใหญ่นะครับ เศร้าโอ้ตัวนั้นเขามันติดบ่ เขามันติดรถเลย ดิ้นอยู่โดนเลยดิ มันมีเข้า เข้าขาดควายเข้าขาดด้วยนะ เพราะว่าว่ามันดิ้นคือดิ้นดีแต่ควายเข้าขาด ในห่างกำลังต่อราคาอยู่ เป็นคุ้มสนเข้าอยู่
เขียนทะเบียนได้ไฟนะ
ควาย
สองคนเหรออยู่หัน
เข้าขาด ควายเข้าขาด ครับ เอา บรรยากาศทางนี้นะครับ ปูน้อยกับยุหมื่นต้นๆนะครับ สูงประมาณร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบห้านะครับขาดน้ำเลี้ยงนะครับ ครับราคาอยู่ประมาณอ่ะราคาขายจริงสิรอดมือนี่แหละพี่น้องครับ ราคาห้องหมื่นสองหมื่นกว่า ของเอียดเอียดนะ บักรุ่นไงเอ้า เด็ก
สี่หมื่นกว่า
ก็บ่ได้
สี่กว่าครับ
บ่ได้ว่ะ
สี่กว่าครับมันขาย นะครับสูงนี่พี่น้องสูงร้อย สูงร้อย สี่สิบห้าบุ
สี่หมื่นกว่า พอมึงคือไปมึงบ่จูงบ่
คอก
มึงบ่จูงบ่
คอกซิ่วนะครับซื้อไปนะครับคอกซิ่ว
มันก็บ่ได้
สี่กัวนะครับ ใหญ่เลยพี่น้องรุ่นนี้นะครับ สี่กัวครับตัวที่ยี่สิบห้านะครับ ซื้อไปราคาสี่หมื่น
จับเสียกมันขึ้นในหน้า
อันนี้เป็นขาขายอยู่นะไปจูง <laughs> ไปจูงหาเวียดนาม <laughs> อยากขายอยากขายไว้เห็นเวียดนามอยู่ใส่กระจูงไปหาเวียดนามเลยพี่น้องแต่ว่าเวียดนามต่อแพงเลย ผุนผุนท่ามผุนมันกำลังต่อราคากันอยู่พี่น้อง มันสิได้กันบ่ อ๋อนี่ ข้างนี้ได้กันแล้ว เอ่อคอก H ตัวที่สี่สิบเก้า ตัวนี้เพิ่นเปิดราคาสี่สิบสามพันเนาะ ใหญ่ได้อ้วนอยู่เด้นะครับ สูงร้อยสี่สิบบวกนะครับอ้วนอยู่นะครับ คอกบีซื้อแล้วตัวนั้น ปูน้อย ได้จักบาทเนาะ เพิ่นซื้อจักบาทเนาะ